สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนทุกท่านมาเดินชมสวนปันน้ำใจ นะครับ ของคุณแม่กำนันจิราพรกันแก้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับผู้ที่ กำลังเริ่มหรือผู้ที่ทำอยู่แล้วนะครับ จะเป็นการ ศึกษาแล้วก็ต่อยอดนะครับให้กับ ท่านนะครับในการทำเกษตรเชิงผสมผสาน นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านขี้ตุ่นนะครับตำบลโนนอำเภอ โนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู พามาชมอัปเดต นะครับว่าส่วนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง นะครับ ตลอด 4 ปีที่คุณแม่ นะครับ เปลี่ยนจากที่นานะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่นานะครับ เปลี่ยนมาทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ซึ่งสวนปันน้ำใจนะครับ จะมี หลายโซนแล้วก็ หลายพื้นที่นะครับที่ แบ่งออก หลักๆนั้นก็คือจะแบ่งเป็น2โซนนะครับ โซนที่1นั้นก็คือ โซนปันน้ำใจนั่นเองนะครับโซนปันน้ำใจนั้นก็คือจะแบ่ง ที่จำนวนหนึ่งนะครับ ไว้ให้กับ ชาวบ้านนะครับ ได้เข้ามา ทำเกษตรปลูกผัก ขายทำนู่นทำนี่ขาย นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับชาวบ้านก็ ยัง ติดภารกิจในเรื่องของการทำนาอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้มาปลูกผัก ที่จะ ขายนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับ ไว้ให้กับชาวบ้านนะครับ ได้เข้ามาทำเกษตรนะครับ ซึ่ง ในการทำเกษตรนั้นคุณแม่ก็แบ่ง ให้ทำฟรีนะครับไม่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น น้ำก็ฟรี ขอแค่ชาวบ้านนั้นเอาแรงมาทำขายได้เงินคุณแม่ก็ ไม่ได้เอา นะครับ ก็คือให้ชาวบ้าน ใช้ จ่ายในครัวเรือนได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น แนวคิดที่ดีมากนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็น โซนที่ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับก้าวตามรอยพ่อนะครับ ทำให้ดูแล้วก็อยู่ให้เห็นครับผม ก็คือเปลี่ยนจากที่นานะครับ อย่างที่กล่าวข้างต้นมานั้น มาทำเป็นเกษตรผสมผสาน นะครับ ในส่วนของสระก็เลี้ยงปลา ว่าไว้ขายไว้กิน นะครับ ในส่วนของ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นอกจากจะปลูก กล้วยแล้วนะครับ ก็ยังจะมีในเรื่องของ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ของไส้ไก่ก็แซมไปด้วยบัว นะครับ ซึ่งเป็นบัวหลวงนะครับ บัวนี้ก็ นำไปไหว้พระ ได้นะครับ ช่วงวันพระ ส่วนริมถนนก็ ช่วงนี้นะครับ ปู่คมก็ นำ ฝรั่งกิมจูนะครับ มาปลูก ไว้แซมไว้ข้างๆถนน นะครับ ต้นมะพร้าวก็ออกลูก ดกเลยครับผม โดยวันนี้นะครับ อากาศดีครับ เมื่อคืนนะฝนตก ไม่มีแดดก็เลย พา ท่านผู้ชมมาดูสวนปันน้ำใจนะครับ ในการอัปเดต โดย ช่วงนี้นะครับ ช่วงฝน ก็จะพื้นที่ก็จะหญ้าก็จะขึ้นไวหน่อย นะครับ ซึ่ง ก็จะมีชาวบ้านนะครับ มาขอตัดหญ้า ไปให้วัวนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็มา ให้มาตัดฟรีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่ กำลังดกเลยครับผม และที่สำคัญที่กล่าวเมื่อกี้นะครับ ให้หญ้าฟรีไม่พอนะครับ แถม ถ้าคุณแม่อยู่ คุณแม่ก็จะตัดกล้วยตัดอะไรให้นะครับ ให้กับชาวบ้านที่เขา เข้ามาทำความสะอาดให้ ซึ่งเป็นการแบ่งปัน นะครับ สมกับชื่อสวนปันน้ำใจจริงๆนะครับ ซึ่งในโซนข้างหลังเนี้ย นะครับ ก็จะเป็นคลอง ที่เก็บน้ำนะครับ เป็นคลองหลัก ซึ่งช่วงนี้ก็ ฝนตกหนักเป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็จะทำให้น้ำ ในโซนนี้ก็จะ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ พวกปลาที่เลี้ยงไว้เขาก็จะไปอยู่ตามคลองไส้ไก่อยู่ตามอะไร เป็นธรรมชาติของเขา ซึ่งเรื่องนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ เพราะว่า ก็อยู่กับธรรมชาติก็ให้ธรรมชาติเขาดูแลกันไปนะครับ ถึงเวลาเขาก็ตอบแทนคุณเราเช่นเคยเหมือนเดิมครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการปลูกผักไว้ในกระถางนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนนะครับ เราจะ ปลูกตามแบบ ดินไม่ได้นะปู่เนาะ มันจะเน่าเนาะ เราก็มาปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ เพราะพืชผักบางชนิดมันก็ ลงแปลงลงอะไรไม่ได้ ก็ต้องลงกระถาง ไว้แบบนี้ครับ เป็นพืชผักสวนครัว นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกครับผม เป็นการลดค่าใช้จ่ายไปในตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ แหนแดงนะครับ ก็คือเลี้ยงแหนแดงเอาไว้ให้ เป็นอาหารปลานะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่ ทางด้านของคุณแม่ก็เลี้ยงไก่ไข่ไว้ ประมาณ 30 ตัวนะครับ ก็คือเลี้ยงไว้รับประทานเองนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับผม บรรยากาศในสวน สบายมากครับวันนี้ ในส่วนพื้นที่ ตรงนี้ นะครับ ก็จะแต่ก่อนนั้นเป็นนาผักบุ้งนะครับ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับคุณแม่ได้วันละพันเลยนะครับ แต่ว่า ในเมื่อ ผักบุ้งมันเริ่มแก่แล้วนะครับ มันก็ เก็บไม่ได้ คุณแม่ก็เลยทำการนำ ปลานิลและก็ปลาตะเพียนมาปล่อย ลงน้ำตรงนี้นะครับ ในกระชังไม่ใช่นะครับ ในกระชังนั้นก็คือเลี้ยงกุ้งครับผม ในกระชังนี้คือเลี้ยงกุ้ง ส่วน พื้นที่ในน้ำเลยเนี่ยตรงเนี้ย เอาปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนมาปล่อยเพื่อที่จะ กินพวกวัชพืชพวกผักบุ้งที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วมันแก่แล้วนะครับ ก็เลี้ยงปลา พวกปลากินพืช ไว้นะครับ ส่วนตามขอบตรงนี้นะครับ คุณแม่ก็ได้ปลูกในเรื่องของ ต้นดาวเรืองนะครับผม เอาไว้ร้อยพวงมาลัยเอาไว้ ทำเป็นดอกไม้ไหว้พระนะครับผม แล้วในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือ ทำเป็นนาผักบุ้ง เหมือนกับเช่นฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้เนี่ยเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ซึ่ง ก็เก็บทุกวันครับ ขายได้วันละพัน นะครับ เฉลี่ยต่อวันนะครับ เฉลี่ย ซึ่ง เป็นผักบุ้งที่อวบใหญ่ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับปลอดสารพิษนะครับ เราจะสังเกตนี่ฮะ ผักบุ้งจะอวบใหญ่มากครับนี่ ไม่มีสารพิษครับ ดูจากการกัดกินของหนอนของแมลง นะครับ ซึ่งก็เป็นระบบนิเวศของเขานะครับ แต่ก็ปู่ นะครับที่ดูแลสวนก็จะ ในเรื่องของจัดการ ในเรื่องของตัวหนอนออกไปนะครับ เพราะว่า ถ้าหนอนมันลงเยอะเกิน มันก็ทำให้ผักบุ้งเราเสียหาย แต่เราไม่ได้กำจัดเขาโดยวิธีการใช้ยานะครับ โดยวิธีการเก็บออกมันจะดีกว่า เพราะถ้าใช้ยา คนอื่น กินก็เป็นอันตราย และที่สำคัญเรากินก็เป็นอันตราย นะครับ นี่ก็เป็น แนวทางและก็วิธีคิดของคุณแม่ นะครับ ที่ทำสวนนี้ ซึ่ง ผมว่าแนวคิดของคุณแม่นั้นดีมากๆเลยครับ อันดับแรกนะครับ ทำเพื่อ ให้ตัวเองได้กิน และที่สำคัญนะครับ คุณแม่นะ ครอบครัว กินก็ไม่หมด ได้แบ่งปันนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้นะครับ ก็จะคุ้นเคยดีกับท่านกำนันเป็นคนใจดีนะครับ แจกอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งก็เอาไปให้กินนะครับ อันนี้คุณปู่ดูแลสวนน่าจะมาจากส่งกล้วยนะครับ <laughs> เอากล้วยไปส่งมาปู่
ให้เขาไปใส่บาตร
อ๋อกล้วยไปให้เขาใส่บาตร อันนี้ที่เล่าถึงเมื่อกี้นะครับคุณปู่ก็จะเป็นคนที่ดูแลสวนตรงนี้นะครับ อายุเยอะแล้วก็มาดูแลสวนให้กับลูกหลานนะครับ นี่ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ช่วงนี้มรสุมฝนเข้าเยอะครับ ถือโอกาสพาทุกท่านมาเดินชมสวน บรรยากาศร่มรื่นครับที่นี่ บรรยากาศร่มรื่นมาก ก็สุดท้ายนะครับ นะถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับนะขอปิดคลิปด้วยการให้ชมต้นเชิญชมสวยๆนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ